ว่าที่ร้อยตำรวจตรีหญิงจันทิยาตราชู ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมงาน ยี่สิบแปด ปี สหโคเจนก้าวหน้าสู่ราชพัฒนาอย่างยั่งยืน ในโอกาส Rebranding จากชื่อเดิม บริษัทสหโคเจนชลบุรีจำกัดมหาชน เป็นบริษัทราชพัฒนาเอ็นเนอร์ยีจำกัดมหาชน โดยได้ประกาศใช้ชื่อใหม่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา บริษัทดังกล่าวดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าและไอน้ำมายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เปิดโรงงานไฟฟ้าใหม่ในเขตสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ภายใต้งบลงทุนกว่า สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มีกำลังการผลิตไฟฟ้าติดตั้ง เจ็ดสิบเก้าจุดห้า เมกะวัตต์ และไอน้ำ เจ็ดสิบห้า ตันต่อชั่วโมงและได้จำหน่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว